เฮ้ยไม้มึงจะเอาเทลเข้าป่าใช่ป่ะ
ใช่กูเทลเข้าป่า
กูมีสายหนึ่งให้มึง
เที่ยแล้ว
ออกโซลิเวอร์มึงเพราะว่าเทลตอนนี้มันแรงตาม AD ใช่ป่ะ
ทำไมช่วงหนึ่ง
โซลิเวอร์
โซลิเวอร์ลงเท้าตีไวดาบคีและดาบแดงเพื่อนมึงจะยิงแบบโคตรอภิมหึมามหาโหด
ที่ กูจะรวยขนาดนั้นเลยวะ
เออรวยนี่เดี๋ยวกูพามึงรวย
เอา
มาเด้มาเด้มาเด้ไอตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้กูฟิกถึงกูฟิกถึงเออไอ้เหี้ยแม่งฟิกหนีไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าว
กูยังชอบเลยไวโอได้ปะ ไวโอได้ปะ เดี๋ยวกูตันให้ถึงปะวะ ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่เอามัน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 เออ
เหยียดแม่เอ้ยสัตว์ damage หัวควายไอ้เหี้ยกูอยากตาย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
damage โคตรโง่เลยเหี้ย
พี่
carry โง่อย่าเล่นอีกนะตัวเนี้ยกูไม่ได้เหี้ยอะไรสัตว์เย็ดควยหมาฆ่ากูดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
ตัวอย่างโง่เลยยัดแม่กูไม่อยากมีชีวิตอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายไม่พักเลย ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดอะเป็ดด้วยนะครับ ไอ้บ้าเอ๋ย เฮ้ยไม้มึงจะเอาเทลเข้าป่าใช่ป่ะ
ใช่กูเทลเข้าป่า
กูมีสายหนึ่งให้มึง
เที่ยแล้ว
กูไปลองมาไป test มาโคตรโหดออกโซลิเวอร์มึง จริงๆอันนี้จริงๆจริงๆ เพราะว่าเทลตอนนี้มันแรงตาม AD ใช่ป่ะ
ทำไมช่วงหนึ่ง
กูอยากจะบอกว่ากูเทลป่าโซลิเวอร์ทุกตา
จริงเหรอไอ้เหี้ยแม่งแรงจริงมึงออกโซลิเวอร์ใช่ป่ะแล้วมึงก็ออกดาบคีใช่ป่ะแล้วขึ้นดาบแดงเลย
คือเหี้ย
โอเคใช่ไหม
เพื่อน ขึ้นดาบแดงเลยไม่ต้อง broken เพราะมันมีเจาะเกาะจากโซลิเวอร์อยู่แล้วช่วงต้นอะไหว
กูจะรวยขนาดนั้นเลยวะ
เออรวยนี่เดี๋ยวกูพามึงรวย
โอเคโซลิเวอร์
โซลิเวอร์ลงเท้าตีไวดาบคีและดาบแดงเพื่อนมึงจะยิงแบบโคตรอภิมหึมามหาโหด
ที่ โอเคจัดไปโอเคจัดไป
คือตอนนี้ใครแบบหยิบลาวิวกูแพ้ทุกเกมเลยไอ้เหี้ยกูหัวร้อนมันไม่ได้ผิดที่คือ
เมื่อ แอดวีกำลังหัวร้อนอยู่นะ
กูเป็นโรคจิตที่แบบ
ไอ้แอดวีร้อนไม่เลิกเลย
ไป
รวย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 เข้ากลางเข้ากลางเพื่อนเข้ากลาง
เวเลสไม่ต้องกลับมากลางนะกูเอาเอง
เออ
ไปเลยค่ะเฮ้ยได้แล้วค่ะบุกไว้เป็ดมาฟิกเอาไปฟิกเอาไปฟิกเอาฟิกเอา
มาเด้มาเด้มาเด้ไอตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้กูฟิกถึงกูฟิกถึงเออไอ้เหี้ยแม่งฟิกหนีไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าว อ้าว
กูยังชอบเลยไวโอได้ปะ ไวโอได้ปะ เดี๋ยวกูตันให้ถึงปะวะ ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่เอามัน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 เออ
เหยียดแม่เอ้ยสัตว์ damage หัวควายไอ้เหี้ยกูอยากตาย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
damage โคตรโง่เลยเหี้ย
พี่
carry โง่อย่าเล่นอีกนะตัวเนี้ย
แล้วเขาไว้ทำไมอะพี่
ไอ้เหี้ยกูสมเพช damage ตัวเอง
คนหนึ่ง damage ก็โคตรแรงไอ้เหี้ยอีกคนหนึ่งก็โคตรเบา
damage เหี้ยอะไรมึงเห็นไหมคนดูหยุดหยิบมาให้กูเห็นเลย
ก็จะหยิบมาเองทำไม
กูก็ไม่เข้าใจเขาอุ้ยกูจะตายเพื่อน
หยิบมาวิจัยหัวควายยังไงเหี้ย เด็กเหี้ย
เออยิงไปกูมีซุปกูมีซุปกูมีชุบ
กูว่ามันต้องมานะไม่ทุบไรโง่
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์ไอ้โดนงัด ไอ้เหี้ยโดนงัด
เย็ดแม่ไอ้สัตว์ว่าควยงุดหงิดไว้เหี้ย เก็บเลือดแล้วก็ตายห่าไป
ไม่มึงอย่าหิวอย่าหิวไอ้เหี้ยอย่าหิวเหี้ย
ควยเหี้ยควยควยหัวควยหัวควย
เสียงเลยแล้วพี่ไปตายอีกน้ำเชี่ยเลย
กูสมเพศ damage กูที่ยืนใน fight แล้วกูช่วย damage พวกมึงไม่ได้
พี่ดูลาวิวมาแจกดาวเหรอ
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย การเดินเกมลาวิวแรงสุพิมพ์ทอย5 ดาว
เหี้ยชอบ
ติดตลกไงไอ้พวกเหี้ยน่ะเดี๋ยวมันเจอกู ขังไอ้ควายโง่แรงพรขังกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
บอกเลยค่ะ
ไอ้มึงดู damage กูดิ
เออ
ไอ้เหี้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะโคตรเยี่ยวหมาเลยสัตว์
รวยยังมึงรวยยัง
ว่าเหมือนฉีอะพี่เหมือนที่ผมเล่นไอเรียเยอะพอกันนะ
ไอ้เหี้ยจับแม่งมาอยู่ด้วยกันเลยนะไอ้ลาพี่ก็ไอ้เลี่ย
เหี้ย เดี๋ยวผมจะนั่งวิจัย carry นะอย่ามายุ่งกับเลน carry กูเลยวันนี้ไอ้สัตว์กูจะเล่นให้ลูกเพจแม่งดูไอ้เหี้ยดูดิ
เฮ้ยเล่นหน่อยเดี๋ยวเล่นหน่อยเล่นหน่อย
มึงดูดิ
เออ
ยิงไปยิงไป
ยิงอยู่ครับยิงครับไปครับไปครับใส่แตกตัวมึงไอ้เชี่ยโอ้โหเชี่ยไม่พี่ยิงไม่โดนอีกเหรอ
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหายเลยวะเฮ้ยไม้
กูเผื่อ กูอ่ะคิดว่ายังไงมันก็ต้องดอกทองเดินเข้าป้อมขวามันไม่เดิน
กูเป็นคนดวงไม่ดีนะไอ้เหี้ยกูตีไม่
กูเคยว่าแวนเลนกากนะแต่กูบอกเลยไอ้เฮียลาวิวเนี่ยสว่าสัตว์เลยเฮีย
เอ้ยมันมี
แต่เกมหน้ากูเล่นแวน
เทียบกับโมเลนนะถ้าเทียบกับโมเลน
เคลียร์กูว่าโมเลนยังจะเคลียร์คลิปดีกว่าเดี๋ยวกูเล่นให้หมดอะโมเลนอะ
กูตันแล้วเพื่อนเอามาเนี่ยเออ
ไหว โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโดนอะไรมาเนี่ย
ไปไปเพื่อนไป
คิวเลนหายนะคิวเลนหายนะ
กูมีชุบกูมีชุบกูมีชุบ
ไปอยู่กลางอยู่กลาง
กูมีชุบกูมีชุบ
เฮ้ยพลาดมาแล้วตายสวยค่ะ
กูลงไปด้วยคิวเลนลงแน่นอน
มันจะมาปะวะ
กูลงไปด้วย
ลงแน่ลงแน่ลงแน่
มันมาเฮ้ยมันมาเฮ้ยมึงอย่าดีกูอย่าดีกูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่เอามันไม่สับไอ้สับเฮ้ยมันสับแล้ว
โอ้โห ไม่ดีนะ
เอามันไอ้โหเหี้ยโหซีซี
โอ้โหเย้ย
พี่มัน
โคตรโง่
คุณลาวิวคุณไม่ยิงเลยเหรอครับคุณยิงเลยบ้างดิ
มึง ไอ้ยัน กูยิงแล้วกระสุนกูเฮียอะไร โอ้
เฮ้ยมึงขึ้นไอ้ถุงมืออันนึงก่อนเดี๋ยวไม่ค่อยคิด ขอถุงมืออันนึงขอถุงมืออันนึง
โอ้ยเหี้ย
เชี่ยแม่งเอาจริงว่ะ
โอ้ยอิลูเมียเนี่ยไม่ไหวนะเนี่ย
แม่งเอาจริงว่ะพวกแม่งเนี่ย
เฮียเทลป่าอย่าไปกลัวไอ้เฮียพวกนี้มันจะสเต็ปมันจะสู้เราได้ไงไอ้เฮีย
เอา ดีไปเพื่อน รวยๆเพื่อนรวยๆรวยไปรวยไป
มาไปมาไปขอป้าก่อน ขอเวลาอีกไม่นาน
คลิปกลางเปล่า แล้วแผ่นดินที่งดงาม
จะคืนกลับมา
หญิงด้วยครับมาเร็วๆ คิวเลนคิวเลนลง
เออ
ไม่แอบมาให้
คิวเลนลง คิวเลนลง
พี่วีไปรอดดิพี่ทำตัวนั่นน่ะทำตัวให้แบบเหมาะสมหน่อย
กูรอกันนะเนี่ย
กูตันให้กูตันให้บาปเขาให้เพื่อนยิงมัน
คือแบบ
แล้วมึงยิงโอเมนทำเชี่ยอะไรล่ะ
มันไม่ยิงตัวนั้นวะ มึงยิงตัวนี้ดิเออ สุดยอด
โอ้
กูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงข้าเห็นเจ้า
เย็ดแม่กูหัวร้อน damage กูอะ
สกิลดิสกิลมันดิสกิลมันลงสกิลมันลง
มึงดูกูยิงดิ
ข้าเห็นเจ้า
มึงดูกูยิงดิไอ้เหี้ยโคตรขยะเลยสัตว์
เฮ้ยข้าเห็นเจ้ามาเร็ว
วับ
ข้าเห็นเจ้าอุ้ยเชี่ยกูล้างไปวะเนี่ย
โอ้โหยี่ลูเมียนเรียกตรงมาติไหม
เออเชี่ยหงุดหงิดจัด
กลาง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 
ไปครับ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 
เฮ้ยไม้ก็ได้ไอ้นี่แล้วนี่ว่าดาบแดงมึงจะมาแล้วนี่ว่า
เรารวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว สัตว์
โอ้
กูไม่ชอบหน้ามันเลยวะ
คลิปหน่อยวะ
เฮ้ยมึงไม่ชอบหน้ามันเหรอ ได้เดี๋ยววะเล่นแม่งเดี๋ยววะ
กูไม่ชอบมึงว่ะไอ้สัตว์ไอ้ขี้
เล่นแม่งเดี๋ยววะ
เที่ยวเหรอฮะ
เออ เออ
มึงพุ่งหากูมึงจะ coming soon กูเหรอ
มึงมายังมึงมายังสิ่งนั้นมายัง
อีกละอีกละอีกละมาละมาละ
สิ่งนั้นมายัง
ไกลละไกลละคลิปอันนี้หมดอะพอดีอุ้ยมา
อุ้ยอุ้ย
ดาบแดงมา
อุ้ยกูโดนฝังให้กูโดนฝังให้มายังสิ่งนั้นมายังมาแล้วมึงใส่เลยเพื่อน
ลงแล้วไปพลังดาบ
โอเมนไปโอเมนไปโอเมนไป
ใส่เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ไหวเพื่อนไหว
เอ้า
ไหวยิงมันไป
ไอ้โย
โอเมนไปหมีมาหมีมา
เพื่อนยิงมันไป ยิงไปพูดเลยยิงไป
โอเมนไปโอเมนไปโอเมนไป
ดูเลยมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไปเพื่อนยิงไปเพื่อนยิงไปยิงยิงมัน
เลือดไอ้เหี้ยเห็นเลือดกูไหม
โอ้หมีมึงแรงจังวะ โอ้
หมีไม่ได้แรงพี่อะเบาพี่
ไอ้เหี้ยหมีแรงชิบหายเลยแม่งสะกิดทีเดียวตาย
สามนัดแตกว่ะ
น่าจะได้อยู่นะแต่
ได้อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยดูมึงดูมึงคิดดิ
มาดิมาดิ
ไม้พร้อมยังไม้คีบไอ้เหี้ยคีบเยอะมาก
มา
ไม่เอาคีบหรอ
กูจะฆ่าคน
เอาโคตรเหรอ
เออ
มาดิ
แรงแล้ววะแรงแล้ววะแรงแล้ววะ
เอาเลยเพื่อน
เออสวย
สวยมาก
อุ้ยมันไม่ใช่ไวโอไออีลูเมียมันน่ารำคาญนะวะ
โอ้ยเหี้ยยัดแม่กูยิงแทบตายกูไม่ได้เหี้ยอะไรสัตว์เย็ดคุยคุยหมาฆ่ากูดิอีสัตว์เออ
ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
ตัวอย่างโง่เลยยัดแม่กูไม่อยากมีชีวิตอยู่ไอ้เหี้ยตัว
ไอ้เหี้ยตายไม่พักเลย
เออ
โคตรหัวคุยเลยสัตว์
ยี่ดูเงินมึงเนี่ยเหี้ย
ไปต่อครับ
เฮ้ยไม่รอดักยิงรอดักยิงยิง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยย้อย
กูอยากได้อิลูเมียกูหมั่นหน้ามันว่ะเหี้ย ระวังมึง ไม่
ไอ้กันที่กูดิกันที่กูอย่าไปทุบกู
กูกันอยู่กันอยู่
เมเลเวนอมอยู่แล้วเมเลเวนอมสวย
กูกันอยู่กูชบกูชบกูชบ
วันตีไป
ยิงไปเพื่อนยิงไป
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ตายเหรอ
ไอ้เหี้ยเทลมัน
เอาไอ้เหี้ยกูเกิดมาไม่เหลือเหี้ยอะไรกูเล่นอีกแล้ว
ไม่มีฟิกเกอร์ไว้อะถ้ามีฟิกเกอร์กูยังได้นะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงเลยเหี้ยเอ้ยไม่หุบก่อนเลย
เป็นไงครับลาวิวของพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยหมีทำอย่างนี้ต่อหน้ากูกูไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยเหี้ย
เอาเหี้ย
แม่งไอ้เหี้ยฆ่ากูทีสัตว์
เอาเหี้ย เอาเหี้ย
นี่เหี้ยโง่ตัวโง่ เย็ดแม่คนอื่นเขาโต๊ะแต๊ะทีเดียวตายไอ้สัตว์
กูว่า
รับไม่ได้
ได้ตัวแทนแลนด์ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรโง่เลยฮีโร่เหี้ยอะไร
เฮ้ย ได้ไหมวะ
ไอ้เหี้ยละสวยละแล้วกูกดชุบใหม่วะเนี่ย เหี้ย
โอ้ยแล้วภาพกูค้างจังหวะตอนชุบพอดีด้วยโคตรเหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูยังชอบ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแตกกูบอกเลยแตก
แตก ลาก่อยเฮ้ยแต่มึงแรงมากนะ
เออกูรู้ว่ากูแรงกูได้ยิงหรือยัง
แต่ <laughs>
ยิงโดนแล้วกูยิงโดนแล้ว กินเลนมาดิ
ไหนพี่วีแบบโชว์หน่อยดิพี่
โชว์คุยเลยเหี้ยตัวโง่
โอ้โห กูเชี่ยกูเห็น damage ยิงคลิปกูยังสมเพชเลย
เฮ้ยพี่มันยิงกันแล้ว พี่ยิงไป
นี่แรงๆดิเฮ้ยแรงๆดิกดแรงๆดิเฮ้ยเบาเกินกดแรงๆดิ
พี่ยิงไปพี่
กดแล้ว แรงๆดิ
ยิงไป
แรงๆดิ โอ้ยเหี้ยลามิวแม่งแจกเกิน
damage โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไม่ระวังไอ้เหี้ยระวัง แล้วไอ้หมีมันทำเหี้ยอะไรวะ
แม่งหนีไอ้ควายเข้ามาเลย
ไอ้หมีมึงไม่กลับบ้านมามึงรอเหี้ยอะไรเล่า
โอ้
กูยังชอบเลย
ย
ผมเลยอย่างชอบเลยครับ
เออเหี้ย
ไม่รู้เรื่องหัวคุยเลย
ปูกันมาอย่างดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ปูกันมาอย่างดีไอ้ควายตายซะมึงอะไปยืนแอบคุยอะไรมึงแอบเหี้ยอะไรแดกเห็ดเหรอยืนชักว่าวในพุ่มเหรอ
แต่ตอนนี้กูเกลียดชื่อไอดีพี่วีมากเลย
ตอกใจเรา
ตอกใจร้าวสดๆไม่ใส่ถุง เหมือนตอกไข่กูว่าตอกไข่เลยตอกไข่
<laughs>